โอ้มาแล้วครับตัวตึงห้วยผึ้งครับ โอ้โหอัดมาเต็ม อิฐบล็อกเป็นร้อย ไอ้สู่เคบีขึ้นไหมเนี่ย เอา ขึ้นไหม เอา ไม่ โอ้เบรกอยู่บ่ล่ะโอ้ดับ โอ้ โอ้เบรกอยู่แล้วมันไหลไปสิ โอ้ผู้หนึ่งมาห้องแล้ว เอา โว้ เอาถอยมาพุ่งมา ห้วย ตัดแล้ว ว่าอิดเท่าไรเนี่ย อิดจากก่อน
ถูกต้องมันบ่มีจะได้บ่จะอัน พูดว่า
โอ้ เอาเสาหัวเขาเด้อเสาหัวเด้อ โอ้เสา โอ้รถเบรกอยู่ล่ะเจ้าคือว่าหาแนวห้องร้อยบ่นะ ฮะ
อยู่รถมันได้ดับ
บ่มันเสียโอ้เจ้า โอ้ โอ้
เอาลงไหนครับพูดไหมข้างหลังมันเก้า
แมน
รถมัน
โอ้จะไปเถอะ โอ้ เจ้าโอ้เจ้า มาโอ้ ฮะ โอ้เสาหัวก่อนแล้วได้เสาเฮือนก่อนแล้วดอก เออ เสียงบ่ได้ยินวะเอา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  โอ้โห ป๊าดแก่แก่แน่เลยโอ้ข้างนั้นออกมาได้
โอ้ย
โอ้ โอ้ อิฐจะก้อนเนี่ยเอาไปส่งร้านไหน
อีฟ250ครับ
ป๊าด250ก้อนครับ กับหินอีกคิว
คิวหนึ่งครับ
ป๊าดสิบ2-3 ตันนู้นป่ะเนี่ย
พูดแล้วก็ได้น้อยได้
โอ้
เห็นเพิ่น500ก้อนออกมาได้205
ฮะ
ที่แรกว่าจะอัดมาหลายกว่านี้ครับแต่
โอ้ <laughs> มันใส่บ่ได้เห็นว่าหรือว่ามันสูง
แต่อันค่าปูนเนี่ยครับ
โอ้ ป๊าดบอกเราแก่อยู่ซื้อรถคันดีๆนะบอกกันสิ
นี่แหละ
อ่ะดีสุดแล้วมันบอกคันเนี่ย คือเห็นออกใช้งานตลอดกันเนี่ย
ขั้นบอลเท่าน่ะดีสุดแล้วขั้นนั้นนะ
ว่าห้างแล้วบอกสีบอลท่านเอาไททัน ดีสุดแล้วมันบอกคันน่ะ
ครับ
เออ ใช่ป่ะนี่
ไม่ให้เราย่านน้อง
หรือจะให้เพิ่นโอนให้บ่ จะไปส่งใส่นี่เห็น
ต้องแสงครับ
น้องแสง โอ้ โอ้ยเบรกอยู่บ่เนาะมือนั้นก็มาต่ำเสาไฟฟ้าอยู่นี่ คันส่งรถหรือยังรถนี่ละ เด้เด้พ่อใหญ่ เล็กเล็ก สามรายการ จักบาทบ่นี่
1,200ครับ
1,200พอดีเลยป่ะ เอาดึงเอาสองนี่200 200เออ เอาเอาโอเค เฮ้ย หมด อุ้ยกันนี่มา จักปีแล้วใส่จักปีแล้วกันเนี่ย
โมโหแต่
ห้วยมันเป็นเจเจอยู่แล้ว
ฮะ
น่าจะเจ๊กรุ่นเจ๊กเงาอยู่แหละ
เอาเพิ่นเสียแล้วบ่
แล้ว
เอาเสียเมื่อไหร่
เมื่อวานก่อนนี่โอ้เสียเมื่อวานตอนยังไม่ขึ้น
โอ้เพิ่นเอาไปไว้ใส่ เฮือนหรือวัด
บ้าน
โอ้ทางออก โอ้แสดง
บ้าน
ความเสียใจกับเจ๊กยงนะครับเจ๊กยาวนะ ที่ใครก็เรียก เสียชีวิตแล้วแต่ก่อนแกก็ไปซื้ออะไรกับผมอยู่หนองแปนประจำละนะฮะ โอ้จะมาฮือ โอ้โห เอาเบรกอยู่ปะเนาะรถหลายๆซะทางหม้อ โอ้ยางก็สิแตกแล้วข้างใน เห็นแล้วข้างนอกงามๆข้างในสิแตกแล้วตัวนี้ โอ้ โอ้ พูดน่ะยางไหมข้างนี้ไหม มันหักกับแหนบด้วยเนี่ย โอ้มันหักครับไอ้กระบะตัวเนี่ย ยางข้างนี้น่ะ เอายกหน้าด้วย เปิดแบกครับแบกแน่ รถมา KBZ เครื่อง2002นะทอยเสียอยู่ตรงเครื่องเลยไม่ต้องออกท้าย นี่โอ้โหเกียร์รถ เอารถแบบนี้ต้องสมกับ ตีนผี นะ